ตำซั่วแซบแซบ จากคนอีสานในต่างแดนเด้อพี่น้อง ว่าสิแซบส่ำใด กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าศรีไว้เลยเด้อจ้า สิพาแซบแซบเบิ่งดูตำกะ บ่ได้มีครกเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตำใส่กะละมังแต่กะละมังก็น้อยน้อยอยู่เนาะมาเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดแซ่บหลายแซ่บว่าร้อยแรง จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนเด้อจ้า เป็นจังไดจ้าสำบายดีกันเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีเนาะ มาเจอเจอกันอีกแล้วจ้า กับป้าศรีเด้อจ้า มื้อนี้สิพา มากินตำซั่วจ้าพี่น้อง ตำซั่วเนาะมันก็จะมีประมาณว่าหลายอย่างเนาะ มีหมึกจ้ะหมึกกะตอยนะ ตำใส่ขนมจีนตำใส่แครอทแล้วก็มี นี่ค่ะ แฮมเนาะ เห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะนี่เนาะอยากให้เห็นเด้มีไข่จ้ะ ไข่นี่ก็คือลวกยางมะตูมเด้อจ้ะ นี่ บ่เห็นเนาะบ่เห็นบ่เห็นจ้ะ นี่ อืมเนี่ย ไป เราไปกินกันเลยจ้าเนาะเป็นจังไดกะ ฝากติดตามรับชมกันแน่เด้อจ้าว่าเป็นจังไดเนาะดอกไม้ยังเหมือนเดิมเด้อจ้ายังเหมือนเดิมแซ่บคือเก่าจ้ามื้อนี้แซ่บคือเก่าจ้า รสชาติบ้านเฮาเลยจ้ารสชาตินี่บ้านเฮาจริงจริงจริงเลยจ้า นะคะ นี่เลยนี่เลยพี่น้องจ๋ามามา ไปลุยกันปะน้องปะ พี่น้องเอ้ยมาลุยลุยกันต่อเด้อ กินเบิ่งเด้ออากาศเย็นๆเนาะ ว่ามันสิเป็นจังไดพี่น้องอืมแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บว่า แซ่บค่ะ เฮ้ย เปรี้ยวปากก่อนละ เพราะว่าชิมชิมนะคะเป็นคนปกติทำกับข้าวบ่ชิมอันนี้อื้อหือสุดยอดค่ะมา อื้อหือ รสชาติได้แรงจ้ะอือหือ เป็นมื้อกระต่อย ตัวใหญ่ลวกมาได้เท่านี้ หมึกมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะ มีแบบตัวใหญ่จ้ะ แต่อันนู้นมันจะเหนียวเนี่ย อันนี้มันจะบ่เหนียวจ้ะ อืม อืม พี่น้อง ไข่อ่ะ คือมันแบบว่า อืม อืม มันนุ่ม อืม นุ่มค่ะ นุ่ม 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 นุ่มค่ะ อืม นุ่ม แซ่บ มันมาซ่อนอยู่ข้างหลังหมดพี่น้องจ๋า มาซ่อนอยู่เขาก็กินข้างหลังเอาซะ เนาะ โอ้ยมันแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ตำใส่แครอทค่ะ เพราะว่าแครอทนี้มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ อืม อืม แตงก็เอามาครึ่งเดียว เอาตรงนี้กัน ขึ้นขึ้น เอาพริกก่อนเด้อพี่น้องจ๋า พริก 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 เอาพริกก่อน แล้วก็เอาไว้นี่ใส่ต่อ ผัก กะหล่ำค่ะ สามปีกินก็กินไม่หมดเลยเนี่ย กะหล่ำเนี่ยตั้งแต่กินตั้งแต่เมื่อนู้น นะคะ แล้วก็มีบวบ ซุกินี่นะ บวบเนี่ยถูกอยู่นะคะ ไปเจอมาได้ถูก สามลูก ห้าสิบบาท ถูกอยู่ นะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ มีหมากราดิส <laughs> หมากราดิส อ้า ไปแล้ว หมากราดิส ใหญ่มาก อืม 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 อร่อยจ้ะ มาพี่น้องมา ไปตำมากินแล้วพี่น้อง <coughs> ใส่น้ำจีนก็พอดีมานี่ น้ำจีนแห้งอะไรเนาะ แล้วก็เอามาลวกนะ อืม อืม มันแซ่บพี่น้องจ๋า อืม ฝากช่องไว้หน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ฝากช่องน้อยๆศรีทนได้นครพนมไว้แน่เด้อจ้า มีหยังอยากให้เฮ็ดหรืออยากให้ลองทำ ประมาณว่า กะเขียนไว้ใต้คลิปได้เลยจ้ะ จะพยายามเนาะ จะพยายามทำให้จ้ะ อืม มันจะได้มวนๆน้ำกันนะพี่น้องนะ จากคน คนไทยต่างถิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาอยู่ต่างถิ่นก็อยาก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 กินจ้ะ มักกินอยู่แล้วมักกินเส้นจ้ะ บ่ว่าสิเป็นเส้นหยังกินได้หมดจ้ะ เป็นคนมักกินกินได้หมด เป็นแฮมจ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องจ๋า อืม มาลาดิสกับ มาลาดิสมามาหาแม่เดี๋ยวนี้เลย อืม อืม แซ่บ ถามว่าคลีนไหมคลีนแน่นอน เป็นยังคือบ่คลีนเนี่ย มีไข่ค่ะ แล้วก็มีแฮมค่ะ ก็ใส่กรอกแดงเนาะไส้กรอกเดนมาร์กจะเป็นไส้กรอกยาวแล้วก็แดงเนาะ แล้วผัก ต่างๆแล้วก็ตำใส่แครอทด้วย ไข่นะคะแล้วก็เส้น กินได้ทุกที่ ทุกเวลา กินให้หายเหนื่อย กินให้หายคิดถึงบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้หายคิดถึงบ้านเนาะ อากาศมันก็จะเย็นๆเนาะ มืดละ อืม พี่น้องจ๋า แซ่บ นะ อืม จะขออนุญาต ลาลงส่ำนี้เด้อพี่น้องจ๋า บ่สมมาพาควรประการใด ก็ให้อภัยเลยเด้อจ้า เพราะว่า เฮาก็อยากมากินให้มันน่ะ เขาเรียกอะไรนะ อยากมากินให้มันม่วน ให้มันว่า โอ้ อยู่ต่างแดน อยู่ต่างบ้านต่างเมือง เฮาก็มีแนวกินแบบนี้ แล้วก็เป็นแนวกินที่ เอ่อ มันบ่คือเนาะค่ะ ความรู้สึกมันก็ยังคิดฮอดไทยอยู่ดีเนาะ คิดฮอดเพื่อน คิดฮอดคนรู้จัก คิดฮอดหลายๆอย่าง มันก็คิดฮอดเนาะ ความรู้สึก เฮาก็เลยมา ดี ไอ วาย เนาะ ดี ไอ วาย ก็คือมาปรุงแต่งรสชาติอาหารให้มันคือบ้านเฮา ให้คิดว่า เออ เฮาก็อยู่ในเมืองไทย อะหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดทุกคนเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้าพี่น้องจ้า มีหยังก็เขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เขียนไว้ใต้ไว้ไว้ไว้ กดกระดิ่งกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอฝากช่องน้อยๆ ศรีทนได้นครพนมเด้อจ้าพี่น้อง ขึ้นฮอดหลาย ขึ้นฮอดจ้า ขึ้นฮอด ขึ้นฮอด ขึ้นฮอดทุกคนจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคนที่ให้ กำลังใจป้าศรีมาตลอดเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญจ้า สวัสดีค่ะ